สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ช่วงวันเมื่อวานนะคะ แม่น้องเรก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่า อัดคลิปไปแล้ว แล้วแม่น้องเรก็ไม่สามารถ ไปตัดต่อแล้วก็บันทึกได้นะคะ ก็ ทำให้ไม่มีคลิปลงนะคะ ก็ได้ วันนี้ก็มาชม แปลงผักแม่น้องเรนะคะ ก็ที่แม่น้องเรจะ โละ ต้น ผักชีจีนออกนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้แม่น้องเรก็ถอนไปได้สักประมาณเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ก็เตรียมดิน ไว้รอปลูกผักชนิดอื่นต่อไปนะคะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นชนิดเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ วันนี้ก็ ขออัปเดตความคืบหน้า สักนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็แม่น้องเรก็มาโละ มาโละออกนะคะ ก็เก็บ ผักที่มีเหลือแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะ ไว้ใช้นะคะ ในในยามที่เรา ปลูกผัก รอผัก ชนิดนี้ โตและมีได้ทานใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เราก็ได้กินไปนานพอสมควรนะคะ เพราะว่ากว่า มันก็ดอกแล้วนะคะเนี่ยนะคะ มีลูกแล้วนะคะ แต่ว่าแม่น้องเรก็ คิดว่ามัน ค่อนข้างเสียเวลานะคะ กับการรอให้เขา เมล็ดเขาสุกนะคะ ก็เดี๋ยวแม่น้องเรก็โละออกเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เขาก็มีดอกแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ เป็นบางต้นเนาะ นี่ค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ แถวบ้านแม่น้องเรก็หนาวมากๆนะคะ ก็เสียงอาจจะมีแหบไปบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ นี่นะคะ ก็เด็ดออกไปแบบนี้เลย ไม่ว่าเราจะไปใส่ในกับข้าวอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำลาบ ทำก้อย กินเป็นผัก น้ำพริกก็ได้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ ดูรากของเขานะคะ ก็สามารถตักรากรากไว้นะคะ ไปต้มจืดอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็ ถือเป็นเสียดายอยู่นะคะ แต่ก็ต้องตัดใจค่ะ เพราะว่า ไม่อยากรอนะคะ <laughs> อยากปลูกผัก อื่นๆนะคะ อยากปลูกผัก เพิ่มเนาะ เพราะว่าแม่น้องเรไม่ได้มีพื้นที่ ปลูกผักเยอะนะคะ ก็ ก็มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ เลยต้อง อยากมีผักชนิดอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ผักชีจีนด้วยเนาะ ก็ต้องปลูกไว้ อีกนะคะ กว่า กว่าเขาจะงอก กว่าเขาจะโตนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ ก็ไอ้ที่เหลือนี้นะคะ แม่น้องเรก็ใช้ แช่ตู้เย็นรับประทานไป ยามขัดสนนะคะนี่นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ เราปลูกไม่พอขายนะหรอกค่ะ แต่ว่า เราให้มีทานในครัวเรือนก็ยังดีนะคะ นะคะ ยุคนี้อะไรก็แพงเนาะ ก็ อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปเนาะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แม่น้องเรเคยหักออกนะคะ แล้วก็ พอไม่นานนะคะ เขาก็แตกยอดมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ส่วนรากนะคะ แม่น้องเรก็ จะ หักหรือเก็บไว้บ้างนะคะ นี่นะคะ ก็ไว้ใส่เป็นต้มจืดอะไรแบบนี้เนาะ ล้างให้สะอาด มันก็ค่อนข้างจะแก่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า เขายังมีกลิ่นหอมให้อยู่เนาะ เราก็ เก็บไว้บ้างก็ได้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเคลียร์แปลงเรียบร้อยนะคะ แม่น้องเรก็ขุดแบบนี้นะคะ ขุด ขุดเพื่อเพื่ออะไรใช่ไหมคะ ก็เพื่อตักดินนะคะ ที่เราเคยปลูกเคย รดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตักดินไว้นะคะ นี่นะคะ ดินก็ร่วนซุยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้แม่น้องเรก็ ตากมา หลายวันแล้วนะคะ ฝั่งนี้เนาะ นี่นะคะ ก็ตากมาหลายวันแล้วค่ะ ฝั่งนี้ แต่แม่น้องเรก็จะรอ ปลูกทีเดียวพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ดินบ้านแม่น้องเรก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ ความจริงแล้วนะคะแต่อันนี้แม่น้องเรก็ นำดินที่แม่น้องเรเผาขยะนะคะ แล้วก็ ดินที่แม่น้องเรซื้อมาเป็นถุงนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกเนาะ นำมาผสมกันนะคะ นี่นะคะ ดินก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เวลาปลูกผักก็ เขาก็จะมี การถ่ายเทที่ดีนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าดินไม่ ก็กลายเป็นไม่เป็นดินเหนียวก็จะ ช่วยระบาย แล้วก็รากของเขาก็เดินได้ดีนะคะ นี่นะคะ ก็วันนี้แม่น้องเรก็พามา ตากดินไว้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นแม่น้องเรก็จะโรย ปูนขาวนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้แม่น้องเรก็โรยไปแล้วนะคะ รอบที่แล้วเนาะ ก็จะโรยนิดหน่อยเพิ่มนะคะ ฝั่งนี้ก็โรยไปด้วยอีกรอบนึงก็แล้วกันเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ตากดินไว้นะคะ ก็แล้วแต่ทุกท่านใดที่สะดวกเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะ สามสี่ วันก็ได้ หรือ หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ก็แล้วแต่นะคะ ตามความสะดวกเนาะ บางท่านก็อาจจะรีบปลูกผักชนิดใหม่นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะ มีผักหลายอย่างแล้วก็แบบรอได้ ก็สามารถรอไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้ เขาฆ่าเชื้อเชื้อโรคในดินนะคะ ตากแดดเอาไว้นะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้แม่น้องเรก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ